NFT ใหม่ในเกม Town Star งบประมาณเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน Gala Store รอบนี้ยังคงอยู่กับธีมความเป็น Snoop Dogg ที่ออกมาทั้ง NFT แผ่นเสียงและ NFT รถ ซึ่งจะมีความสามารถทั้งในเกม Town Star เอง และสามารถรับเหรียญ TOWN ต่อวันได้ฟรีๆอีกด้วย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับเพนในช่อง paintturb นะครับ ก่อนไปดูคลิปกันเพนรบกวนเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe ช่อง paintturb เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ นี่ก็วันก่อนนะครับ Snoop Dogg เนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาเป็น NFT Music ที่ Gala Music เนี่ยทำร่วมกับ Snoop Dogg เนี่ยนะครับ ก็เขา co กันเนาะ X กันเนาะได้เป็น Snoop's Trash Box ก็ถือว่าฮือฮากันทีเดียวนะครับ เพราะว่า NFT ตัวนี้เนี่ยเป็น NFT Music แรกของ Gala Music เลย แล้วผ่านจากวันนั้นได้ไม่นานก็มี NFT ใหม่มาอีกแล้วนะครับ รอบนี้เป็น NFT นะครับที่สามารถเอาไปวางในเกม Town Star แล้วสามารถ earn TownCoin ได้ด้วย นั่นก็คือ Gala Turntable Epic Styling Ride แล้วก็ Legendary Styling Ride นะครับ ก็ สาม ตัวที่ปล่อยออกมาเนี้ยนะครับ ก็จะได้ผลตอบแทน TownCoin ต่อวันไม่เท่ากันเนาะขึ้นอยู่กับราคา และความสามารถในเกม Town Star เนี่ย ทั้ง สาม ตัวนี้ก็สามารถทำได้แตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวเพนจะพูดในรายละเอียดอีกที ก็รอบนี้ที่ปล่อยมานะครับเป็น Gala Turntable เนาะอันนี้เนี่ยมันจะได้ TownCoin สาม TownCoin ต่อวันเหมือนกับ Water Tank นะครับ Water Tank นี่รู้สึกจะปล่อยออกไป คือเพนทำคลิปไว้แล้วนะ น่าจะประมาณ สาม วันที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ได้สาม TownCoin ต่อวันแล้วก็ให้ หนึ่ง น้ำโดยรอบ อันนี้เป็นความสามารถในเกม Town Star นะครับผม โอเคมาเรามาเริ่มดูอันแรกที่ Gala Turntable ดีกว่า คืออันนี้เนี่ยที่เพนตั้งปกคลิปไว้เนาะ ก็คือราคานะตอนนี้มันประมาณ หมื่น บาท แล้วมันสามารถ earn ได้สาม TownCoin ต่อวัน เพนว่ามันก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเลยนะครับ ที่อยากจะมาลงทุนในเกม Town Star ในค่าย gala Game อย่างอันนี้ก็เป็น Turntable เนาะเหมือนแผ่น Scratch อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นรถอันนี้ก็รถเนาะก็เป็นธีม Snoop Dogg ของเขาแหละ เพราะว่า Snoop Dogg ก็เพิ่งปล่อย NFT Music ของตัวเองใน Gala Music เป็นที่แรกนะฮะ อ่ะ อันนี้ Gala Turntable เนาะเขาก็บอกว่ามี Quantity ทั้งหมด หมื่น ชิ้น แล้วก็ให้ Passive Water หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นความสามารถในเกม Town Star เนาะ แล้วสามารถ earn TownCoin เนี่ยได้สาม TownCoin ต่อวัน อันนี้อันต่อไปก็ Epic Styling Ride นะครับ เป็นรถ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ดูตามนี้เลย สองพันห้าร้อย ชิ้นได้ Passive Iron หนึ่ง แล้วก็ได้ TownCoin สิบหก TownCoin ต่อวัน ส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็น Legendary Styling Ride อันนี้จะแพงสุดเลยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้น แล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้ Passive Iron สอง เลยนะ แล้วก็ได้ TownCoin ต่อวันเนี่ย สามสิบสอง TownCoin คือ TownCoin ต่อวันเนี่ยที่เราได้รับเราจำเป็นจะต้องทำ quest ในเกมนะครับ คือตอนนี้เนี่ยต้องทำ quest ให้ได้ หนึ่งพัน ดาวต่อวัน พอได้ หนึ่งพัน ดาวต่อวันปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถทำภารกิจนั้นสำเร็จได้ และสามารถกดรับ TownCoin ต่อวันได้นั่นเอง คือวันนี้นะครับที่มันมาเนี่ย NFT ใหม่เนี่ยก็จะมี สาม ตัวนี้เนาะ อันนี้เพนอัดช้าไปนิดนึง เพนอัดช่วง เย็นและตัวนี้มันก็เลยโซเอาไปแล้วนะครับ แต่เพนเดาว่ามันน่าจะเป็น tier แรกๆนะที่หมด เดี๋ยว tier ต่อไปเขาปล่อยมาเนี่ยของก็จะมาเติมตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ต้องคำนวณดูอีกทีนะครับว่าราคาเนี่ยมันเหมาะสมอะไรยังไง คุ้มไหมกับการที่เราจะลงทุนนะครับผม จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆลองไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเพนให้ดูเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ OpenSea เนาะ ก็มีทั้ง สาม ชิ้นเลย เดี๋ยวยังไงเพนแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ คืออย่างอย่างตัวนี้เนี่ยอ่าใน OpenSea เนาะขาย หนึ่งพันห้าสิบ กาล่าเนาะ แต่ในเว็บไซต์เนี่ยขายแค่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็อันนี้ก็ถือว่าซื้อในนี้คุ้มกว่าเนาะ แต่ส่วนอย่างเงี้ย Epic เนี่ย แปดพันสี่ ใน Gala Store เนาะ แต่ถ้าเกิดอ่าใน OpenSea เนี่ย หกพันสี่ อันเนี้ยใน OpenSea ถูกกว่านะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูเพราะว่ามันต้องคำนวณเรื่องค่าแก๊สอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะมี สาม ตัวเลย จริงๆเพนก็แอบเกาเหมือนกันนะ อย่างตัวเนี้ยมันเป็น Gala Turntable ใช่ไหม มันเกี่ยวกับ music มากกว่าเกี่ยวกับเกม Town Star ก็เลยแบบแอบเกาๆไปเองนิดนึงนะว่าถ้าตัวนี้เนี่ยมันเอาไปอยู่ใน Gala Music ที่เป็น Ecosystem ใหม่ของ Gala เนี่ยมันจะน่าจะสามารถทำอะไรได้มากกว่าการ earn TownCoin สาม TownCoin ต่อวันนะ อันนี้ก็เกาๆนะเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจด้วยตัวเองอีกทีนะครับ นี่นะเขาก็บอกว่า drop beat in your town with a sick turntable นะครับ with this sick turntable นะโหแบบจับจ้าบไปเลย turntable จับจ้าบปล่อยมาใน Gala Music นะครับ ใน Gala Game ที่จะเปลี่ยน Music Industry ไปตลอดกาล แค่แบบ description ก็กาวขนาดนี้แล้ว ก็ NFT ที่ปล่อยมาก็มีประมาณนี้นะครับ สาม ตัวก็อยู่ที่งบประมาณเพื่อนๆด้วย แล้วก็ดูราคากันดีๆนะครับ เพราะว่าราคามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามราคาตลาดนิดนึงบางที OpenSea ก็ถูกกว่า บางที Gala Game Store ก็ถูกกว่านะครับ ก็ต้องลองดูอ่าอันนี้เป็นสรุปให้อีกทีนะครับ ว่าที่ปล่อยมาเนี่ยมี สาม ตัวเนาะ Rarity ก็ตามนี้เลย ไอตัว Turntable เนี่ยก็เป็น Common นะถูกสุดสำหรับผู้เริ่มต้นเพนว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยประมาณหมื่นนะ ตอนนี้ที่เพนคำนวณนะจากราคา Gala ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ด บาท ราคาก็ประมาณ หมื่น บาทนะครับ แล้วก็ได้ Passive Water หนึ่งด้วย อันนี้มันเป็น Utility ในเกมนะ มันก็จะทำให้เราอะเล่นเกมได้ง่ายขึ้นเก่งขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี Town Earning ส่วนนี้ก็ตามช่องนี้เลย อันนี้ได้ สาม เนาะ สิบหก แล้วก็ สามสิบสอง ตารางสรุปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มาแนะนำ NFT ใหม่ในเกม Town Star เนาะที่ Gala Game เพิ่งปล่อยนั่นเอง และเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน สุดท้ายแล้วเพื่อนๆต้องทำการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ถ้าหากเพนพูดตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับผม สวัสดีครับ